ค่ำคืนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กลายเป็นเหมือนเวทีสร้างตำนานความกดดัน ความผิดหวังและความเหนือความคาดหมายที่ถูกบันทึกไว้ในหนึ่งเกม เมื่อเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบที่ทุกคนกำลังจับตาบทสนทนาก่อนเกมมากมายพุ่งไปที่ความฟิตของผู้เล่นตัวหลักของทั้งสองทีม รูปแบบแท็กติกของเทรนเนอร์และแน่นอนชื่อของโรนัลด์ อเราโคกองหลังที่กำลังเผชิญกระแสคำวิจารณ์อย่างหนักจากการโดนใบแดงหลายครั้งในฤดูกาลนี้ หลายคนไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีก แต่ค่ำคืนนี้มันเกิดขึ้นจริงแอลมันกลายเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ที่สุดของเกมที่ทำให้เชลซีสามารถเหยียบคันเร่งเดินหน้าเก็บชัยชนะ 3-0 แบบเหนือความคาดหมาย เสียงเชียร์ดังลั่นตั้งแต่วินาทีแรกที่นักเตะทั้งสองทีมเดินลงสู่สนาม บรรยากาศเหมือนจะบอกว่าเกมนี้เชลซีต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อหน้าแฟนบอล หลังจากผลงานในลีกที่ไม่คงเส้นคงวานัก หลายคนยังตั้งคำถามว่า แท้จริงแล้วเชลซีชุดนี้มีดีแค่ไหนกันแน่ ขณะที่บาร์เซโลนาที่ฟอร์มเริ่มกลับมาและดูมั่นใจเต็มกำลังหลังชนะมาต่อเนื่องก็กำลังถูกคาดหวังว่าจะมาบุกเอาแต้มได้ไม่ยาก แต่เกมฟุตบอลมันไม่เคยเดินตามบทที่ใครเขียนไว้ล่วงหน้า และเกมนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด ช่วงเริ่มเกมเชลซีใช้พละกำลังและความเร็วของแนวรุกกดดันทันที พวกเขาไม่ยอมปล่อยให้บาร์เซโลนาได้ตั้งเกมในแบบที่ถนัด ลายกดดันสูงถูกใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ แนวรุกทั้ง 3 คนกดดันบิวอัพตั้งแต่แดนหลัง แอลมันสร้างปัญหาให้บาร์ซ่าตั้งแต่ต้น นาทีที่ 7 เชลซีได้จังหวะยิงครั้งแรกจากความผิดพลาดเล็กๆของแนวรับทีมเยือน แม้บอลจะหลุดเสาไปแต่ภาพรวมของเชลซีเริ่มทำให้แฟนบอลเจ้าบ้านรู้สึกว่านี่อาจเป็นค่ำคืนที่พวกเขาสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้ แต่เรื่องใหญ่จริงๆเกิดขึ้นในนาทีที่ 21 เมื่ออเราโคทำฟาวล์รุนแรงในจังหวะตัดเกมสวนกลับเร็วของเชลซี ผู้ตัดสินเป่าโดยไม่ลังเลและใบแดงถูกยกขึ้นทันทีความเงียบกริบปกคลุมแฟนบาร์เซโลนาที่เดินทางมาชมเกม แต่เสียงเฮจากฝั่งเชลซีดังขึ้นอย่างเหมือนระเบิด เสียงวิจารณ์อเราโคปรากฏขึ้นทันที ทั้งในโซเชียลและในสนามบางคนถึงกับพูดว่า อีกแล้วหรอ นี่กลายเป็นอีกครั้งที่อเราโคโดนใบแดงในเกมใหญ่ แอลมันส่งผลทันทีต่อแท็กติกของบาร์เซโลนา หลังใบแดงบาร์ซ่าถูกบังคับให้ขยับรูปแบบ สลับมาใช้เกมรับเป็นหลักปีกต้องถอยต่ำกองกลางต้องตัดจังหวะมากขึ้น แต่แท็กติกที่มักจะใช้ได้ผลเมื่อครบ 11 คนกลับสูญเสียความไหลลื่นทันที บาร์เซโลนากลายเป็นทีมที่ต้องตั้งรับลึก ไม่ใช่ทีมที่คุมเกมอย่างที่เราคุ้นเคย เชลซีเห็นโอกาสและเร่งจังหวะเกมทันที ทั้งการโยกด้านการแทงช่องและการบุกสวนแบบรวดเร็วที่สร้างความปั่นป่วนให้แนวรับบาร์ซ่าแบบไม่หยุดพัก จนในนาทีที่ 34 เชลซีก็ได้ประตูแรกจากลูกยิงสุดเด็ดขาดที่มาจากการต่อบอลอย่างสวยงาม บอลถูกปาดเข้ากลางและกองหน้าของเชลซีซัดแบบไม่เหลือซาก ผู้รักษาประตูบาร์เซโลนาได้แต่มอง ลูกบอลพุ่งเสียบมุมแบบงดงามแฟนบอลเจ้าบ้านกระโดดดีใจสนั่น ความกดดันพุ่งไปที่บาร์เซโลนาเต็มๆเพราะการเล่น 10 คนกับการตามหลังบนเวทีแชมเปี้ยนลีกเป็นสิ่งที่แทบจะไม่มีทีมไหนอยากเจอ ครึ่งหลังเริ่มขึ้นด้วยบาร์เซโลนาพยายามกลับมาคุมเกม แต่การขาดตัวค้ำในแดนหลังและการเสียสมดุลทำให้ทุกจังหวะบุกของพวกเขาดูขาดพลัง เชลซีกลับเล่นง่ายขึ้นเหมือนเห็นช่องโหว่ทุกครั้งที่บาร์ซ่าดันสูงไปข้างหน้า การสวนกลับของเชลซียิ่งโหดขึ้นกว่าเดิม และในนาทีที่ 56 สกอร์ก็กลายเป็น 2-0 จากความผิดพลาดของแนวรับบาร์เซโลนาอีกครั้ง บอลถูกแย่งกลางสนามและผ่านอย่างเฉียบคมให้ตัวรุกเจ้าบ้านหลุดเดี่ยว ก่อนจะซัดผ่านมือผู้รักษาประตูไปอย่างเฉียบขาด เมื่อสกอร์ห่างถึง 2 ประตูบาร์เซโลนาเหมือนคนที่กำลังจมน้ำและหาทางขึ้นไม่เจอ แม้จะพยายามต่อบอลและสร้างจังหวะแบบสไตล์ของตัวเอง แต่การเล่น 10 คนทำให้พวกเขาจำเป็นต้องวิ่งมากขึ้นและเสียพลังงานมากขึ้นทุกนาที ขณะที่เชลซีซึ่งกำลังมั่นใจกลับเล่นด้วยความนิ่งและสุขุมมากขึ้น ไม่เร่งไม่ลนแต่ตีวงเกมอย่างเป็นระบบทุกครั้งที่เชลซีบุกแฟนบอลเชลซีก็ลุกขึ้นตามเสียงเชียร์ที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จนมาถึงนาทีที่ 78 ประตูที่ 3 ก็เกิดขึ้นเหมือนจ่ายยาพิษใส่บาร์เซโลนาแบบเต็มๆลูกยิงไกลสุดสวยพุ่งโค้งเข้าเสาไกลอย่างงดงามโดยที่ผู้รักษาประตูแทบไม่สามารถขยับไปป้องกันได้ทัน เสียงกรีดร้องแล้วตามด้วยเสียงเฮดังสนั่นไปทั่วสนาม สแตมฟอร์ดบริดจ์กลายเป็นทะเลสีฟ้าที่กำลังลุกเป็นไฟ แฟนบอลเชลซีรู้ว่าเกมนี้คือภาพที่พวกเขารอคอยมานาน ช่วงท้ายเกมเชลซียังคงคุมทุกอย่างได้สมบูรณ์แบบ แม้บาร์เซโลนาจะพยายามฮึดขึ้นมา แต่จังหวะสุดท้ายกลับขาดความเฉียบคมและไอเดียที่เคยมี ดูเหมือนว่าหลังการโดนใบแดงทีมเสียสมาธิและความมั่นใจไปมากกว่าเดิม จนกระทั่งผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลา บนสกอร์บอร์ดปรากฏตัวเลข เชลซี 3-0 บาร์เซโลนา พร้อมเสียงเฉลิมฉลองที่ดังขึ้นแบบสุดขั้ว แฟนบอลเชลซีเข้าไปกอดกันร้องเพลงทีมอย่างภาคภูมิใจรู้ว่าเกมนี้คือหนึ่งในค่ำคืนแชมเปี้ยนลีกที่แฟนบอลจะพูดถึงไปอีกนาน ไม่ใช่แค่เพราะผลการแข่งขันที่ขาดลอย แต่เพราะการแสดงให้เห็นถึงความกระหายของนักเตะ ความแข็งแรงของแท็กติกและการใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ได้เต็มที่ ส่วนแฟนบอลบาร์เซโลนาบางคนมองด้วยสีหน้าอึ้ง บางคนตำหนิการตัดสินใจของอเราโคที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะในเกมนี้ สื่อทั่วโลกเริ่มประโคมข่าวหลังเกมทันที คำถามหลักคือ เกิดอะไรขึ้นกับอเราโค ทำไมกองหลังระดับนี้ถึงยังโดนใบแดงซ้ำซากในเกมใหญ่ บางคนบอกว่ามันเป็นปัญหาของสไตล์การเล่นที่ดุดันเกินไป บางคนบอกว่ามาจากสภาวะความกดดันที่ทำให้ตัดสินใจผิดพลาด แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรภาพจำของใบแดงใบนี้ถูกบันทึกแล้วว่าคือหนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้บาร์เซโลนาต้องปราชัยแบบหมดรูป ด้านเชลซีบรรยากาศภายในทีมเต็มไปด้วยความมั่นใจ นักเตะหลายคนเล่นได้ระดับท็อปฟอร์ม ผู้จัดการทีมยิ้มกว้างและบอกว่าวันนี้พวกเราสมควรได้รับชัยชนะ เขายกเครดิตให้ลูกทีมทุกคนโดยเฉพาะความนิ่งเวลาครองบอลและความดุดันในจังหวะสวนกลับ รวมถึงการรับมือกับบาร์เซโลนาที่เป็นทีมระดับสูงสุดของยุโรป ชัยชนะ 3-0 ไม่ได้เป็นแค่ชัยชนะธรรมดาแต่มันคือข้อความที่เชลซีต้องการประกาศให้ทั้งยุโรปรู้ว่าพวกเขายังเป็นทีมที่สามารถท้าทายทุกทีมได้ อีกทั้งยังเป็นการสะท้อนถึงพลังของความเชื่อ ความมั่นใจและความกล้าที่จะลุยตั้งแต่วินาทีแรก แม้หลายคนจะไม่คิดว่าเชลซีจะกดบาร์เซโลนาจนอยู่หมัดได้ขนาดนี้ แต่ค่ำคืนนี้ทุกอย่างเป็นจริงไปแล้ว ทันทีหลังเกมโซเชียลเต็มไปด้วยคำวิจารณ์และการถกเถียง บางคนบอกว่าอเราโคต้องปรับตัวครั้งใหญ่ เพราะการโดนใบแดงแบบนี้ทำให้ทีมเสียหายทุกครั้ง บางคนกลับมองว่าบาร์เซโลนาต้องปรับแท็กติกเวลาเจอสถานการณ์แบบนี้ แต่ไม่ว่าอย่างไรเชลซีกลายเป็นผู้ชนะที่ทุกคนต้องยอมรับว่าคู่ควร ในทางกลับกันแฟนบอลบาร์เซโลนารู้ดีว่าทีมต้องกลับไปทบทวนหลายเรื่อง ทั้งความเข้มงวดในจังหวะป้องกัน การแก้เกมหลังการเสียผู้เล่น และการสร้างความมั่นใจให้ทีมกลับคืนมา เกมนี้อาจเป็นแค่หนึ่งเกมแต่ผลลัพธ์มันส่งผลต่อภาพลักษณ์และความมั่นใจของทีมอย่างหนัก แต่สิ่งที่แฟนบอลทั่วโลกเห็นตรงกันคือ เชลซีเล่นด้วยความทุ่มเทระดับสูงที่สุด นักเตะทุกคนเล่นเหมือนมีเป้าหมายเดียวคือ ชนะให้ได้ แอลมันก็ทำสำเร็จแบบสวยงามชัยชนะ 3-0 ไม่เพียงแค่เป็นตัวเลขแต่เป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าเมื่อทีมมีความมั่นใจแอลเล่นอย่างถูกวิธี พวกเขาสามารถเอาชนะหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของยุโรปได้แบบไร้ข้อกังขา ค่ำคืนนี้จะถูกพูดถึงอีกนานความพ่ายแพ้ของบาร์เซโลนาความผิดพลาดของอเราโคและความยิ่งใหญ่ของเชลซีจะถูกบันทึกไว้ในความทรงจำของแฟนบอลทั้งสองทีม ชัยชนะที่เริ่มต้นจากจังหวะเล็กๆ แต่กลายเป็นหนึ่งในค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ของเชลซีที่กำลังลุกขึ้นอย่างจริงจังหลังผ่านช่วงเวลายากลำบาก ความรู้สึกของแฟนบอลหลังเกมนั้นแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ฝั่งหนึ่งเต็มไปด้วยความสุขและความภูมิใจ อีกฝั่งหนึ่งเต็มไปด้วยคำถามและความผิดหวัง แต่ทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ของฟุตบอลที่ไม่มีใครเดาได้ ไม่มีอะไรแน่นอนและทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ภายในเสี้ยววินาที ทุกครั้งที่เสียงนกหวีดดังเริ่มเกมใหม่ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คืนนี้เชลซีคือผู้ชนะที่แท้จริง และอเราโฆ่คือผู้เล่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง แต่ฟุตบอลยังมีเกมใหม่รออยู่เสมอ และเรื่องราวจะดำเนินต่อไปไม่รู้จบ เหมือนเช่นทุกครั้งที่มันทำมาโดยตลอด